สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กรมขนส่งนะคะ ทำใบขับขี่ต่อใบขับขี่เสร็จแล้ว กำลังจะกลับจ้า เดินออกไปรอรถข้างนอกนะคะ ขึ้นรถตู้มา โอ้ยลงเนิน <laughs> ลงเนิน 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 รถมา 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 ตรงนี้มีสะพานด้วย มีอ่างเก็บน้ำ เห็นไหมคะ อ่างเก็บน้ำด้วยนะ เมื่อกี้ตอนมานั่งรถตู้เข้ามา <laughs> จะมืดๆหน่อยเพราะว่ากล้องมันจะมัวมัว มันเหมือนมีอะไรบังอยู่ ครึ้มๆ <laughs> เดินออกไปรอรถข้างนอกนะคะ <laughs> มืดไหม นู่น <laughs> โอ้เดินไกลเหมือนกันนะเนี่ย ดูซิว่าเดินออกไปถึงข้างนอกแล้วจะกี่นาที เฮ้ย เห็นไหมเห็นไหม โอ้เดินเดินเดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ ภาพจะไม่ค่อยชัดแล้วมั้งเนี่ย กี่นาทีแล้ว โอ้3นาที อุ้ยตรงนี้มีดอกไม้สวยจังเลย นี่ อุ้ยตรงนี้มีดอกไม้สวยอ่ะ นี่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  นี่ เห็นไหม นี่ดอกไม้สวยมากเลย เป็นพุ่ม สวยอ่ะ ดอกไม้เป็นสีม่วงเห็นปะเห็นปะ โอ้ เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ <laughs> ออกไปข้างนอกแล้วจะกี่นาทีนะเนี่ย โอ้ ทำไมกรมขนส่งมาอยู่ <laughs> ลึกจังเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะไปรอรถตู้ข้างนอกนะคะ ขึ้นไปรอรถตู้ <laughs> ไปรอรถตู้กลับบ้าน <laughs> แล้วเดี๋ยวโทรมาให้แม่ออกมารับปากทาง ให้แม่ออกมารับปากทางนะจ๊ะ ไม่ร้อนเท่าไหร่บรรยากาศเหมือนฝนจะตก นี่เราคนเดินมาคนเดียวป่ะเนี่ย โอ้ยนิดเดียวก็ถึงแล้วเดินเรื่อยๆ ว้า มาต่อใบขับขี่นะคะที่ขนส่ง ตรงนี้เป็นตึกเหมือนแฟลต เหมือนห้องพักอะไรสักอย่าง อู้ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วดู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  นั่นใกล้ถึงแล้วเนี่ย เห็นไหมอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว <laughs> อีกนิดเดียว โอ้ย ร้อนอ่ะ เฮ้ย เดินคนเดียว เดินคนเดียวไม่ต้องใส่แล้ว เดินคนเดียวไม่ต้องใส่แมสแล้วร้อน เดินคนเดียวไม่ต้องใส่แมส เฮ้ยร้อนหายใจไม่ออก <laughs> เมื่อกี้กินผัดไทยกับผัดมาม่าผสมกัน <laughs> อร่อยมาก โอ้ย เหนื่อยนิดหน่อย ทำไม ภาพมันมัวมากเลยอะหรือว่ามันย้อนแสงมันอะไรของมันนะ